สนับสนุนโดย G-View ผู้นำด้านเทคโนโลยี พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย และ Hardware House Smiley ไอ ที
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
OverclockZone ที วี ค่ะ กับเก้ค่ะ
ครับผมฟลุกครับ
ค่ะ ก็ตรงหน้าเราทั้งสองคนนะคะ ก็มีกล่องสวยหรูสีแดง
ลองสวยดูสีแดงนะครับ วันนี้เรามี
ค่ะ
Product มารีวิวกันอีกแล้วนะครับเป็นสมาร์ทโฟนนั่นเองครับน้องเก้
ค่ะ ของ Motorola ใช่ไหมคะรุ่น
ใช่ในรุ่นอะไรครับ
ATRIX สอง ATRIX ทู
ATRIX สองอ่าเป็น Motorola ATRIX สอง
อื ม
นะครับ
ค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่ามีอะไรบ้างข้างในนะครับ
ค่ะ ดูจากกล่องภายนอกแล้ว
ก็ใช้โทนสีแดงนะครับ
สีแดง ค่ะ ตามสัญลักษณ์ของ Moto
ก็ตามสัญลักษณ์ของ Motorola ที่เน้นสีแดงนะครับ แล้วก็มีชื่อของเจ้าตัว
ค่ะ
ATRIX สอง อยู่ข้างหน้านะครับ
อืมเขาไม่ได้ฉลองตรุษจีนอะไรกันใช่ไหมคะพี่ เขาเปลี่ยนสี
เลยมาละ นี่จะวาเลนไทน์แล้วไง
เออ ใช่
ใช่ไหมสีแดง
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ต้อนรับเทศกาล
นะฮะ โอเค
ค่ะ อ่ะ กล่องรอบนอก
ก็เป็นลักษณะ กล่องแบบอ่า layer ตัวออกแบบก็แบบเดียวกับตัวตัว cover นะครับ
ค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นตัวบอกสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว ATRIX สอง นะฮะ
ค่ะ อืมแค่เห็นภายนอกก็น่าสนใจแล้วนะคะ
โอเค ดูข้างในเลยดีกว่า
อ่า มาเลย
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้นะครับ Motorola ATRIX สอง
เครื่อง
นั่นเองนะครับ
ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ
ขอเก็บไว้ก่อน ขอดู bundle ข้างในก่อน
เป็นไฮไลท์อืมค่ะเปิดมาปุ๊บ
มีอะไรบ้างนะครับน้องเก้ อ่าอันดับแรกคู่มือ
คู่มือ
โอเค
อันนี้
ชุด headset นะครับ small talk นั่นเอง
หูฟัง กับ
ใช้หูฟังได้นะครับ
ค่ะ
ขนาด สามจุดห้า นิ้วอ่ะ สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์
อืมค่ะ
ยู เอส บี นะครับ
มันมีสายไหมคะพี่
นั่นเอง สายนี่ไงเป็นอ่าไมอ่าเป็น
อ๋อ สายคู่อันนี้
micro ยู เอส บี
อ๋อค่ะ
นะครับ ข้างบนเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามารถ sync กับตัว พี ซี หรือว่าใช้กับใช้สำหรับการ
อืม
charging แบตเตอรี่ได้นะครับ
ค่ะ
ข้างในก็เป็นคู่มือ
ไม่มีอะไรแล้ว
กับคำแนะนำการใช้ไม่มีอะไรละหมดแล้วนะครับ
ค่ะ มาถึงตัวไฮไลท์ค่ะพี่
ตัวไฮไลท์ก่อนเลย
อืม อันนี้
อืม เป็น Motorola ที่ออกมา ลักษณะรูปทรง จะ ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ของทาง Motorola นะครับ ถ้าใครดูในรุ่น
ค่ะ
ATRIX วัน ATRIX ตัวแรกอะครับ ATRIX สอง
อือฮึ ค่ะ
จะมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือเรื่องของ ซี พี ยู ก่อนอันดับแรก ใครใครใครจะจำได้เนี่ย ATRIX ตัวแรกจะเป็น ซี พี ยู ที่ออกมาพร้อมกับอ่า ซี พี ยู อ่าตัวสมาร์ทโฟนที่เป็น Dual Core ตัวแรกของโลก
อ๋อค่ะ
ออกมาพร้อมๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่สองละ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เอาพูดถึงสเปคก่อนละกันนะครับ สเปคของเจ้าตัว
ค่ะ
ATRIX สอง เนี่ย
ค่ะ
จะเป็น ซี พี ยู พี โอ แมป สี่สามสามศูนย์ Dual Core หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์
โอ้โหค่ะ
ใช่ แล้วก็มีแรมอยู่ประมาณหนึ่งกิก
มันก็ถือว่าเร็วสำหรับ
ก็ถือว่าเร็วแต่ต้องมาดูว่าข้างในเร็วเร็วยังไง
สมาร์ทโฟน
ต้องลองดูอีกทีนึง
อืมค่ะ
เรามาดูหน้าจอก่อนดีกว่า
หน้าจอค่ะขนาด
นะครับ หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้ว
อือหือค่ะ
นะครับความละเอียดอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ คูณ ห้าร้อยสี่สิบ พิกเซล
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็รองรับ multi-touch ได้ถึง สิบ จุด
อ๋อเป็นทัชสกรีนที่
แล้วก็ ทัชสกรีนที่สามารถ
อืม
ใช้นิ้วได้ทั้ง
สิบนิ้ว
สิบนิ้วทั้งสองมือเลย
โอ้โห
เล่นได้ทั้งสองมือ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าจะจะได้ขนาดไหน
แต่จอเล็กนิดเดียวนะคะพี่สิบนิ้วนี่จะไหวหรือเปล่า
ใช่ ก็ถ้านิ้วเล็กๆอย่างน้องเก้น่าจะได้นะ
อืมค่ะ
อ่า
สนุกทีเดียว
แล้วก็รองรับไอ้แต่มีตัว Gorilla Glass ด้วยก็คือป้องกันรอยขีดข่วนที่เกิดขึ้นบนจอได้ระดับหนึ่งด้วย
อืมค่ะ อ๋อ อย่างนี้เราติดฟิล์มก็ได้ไม่ติดก็ได้
ก็แล้วแต่ครับ คือจะติดก็ได้เพื่อเพื่อเป็น
ค่ะ
cover อีกชั้นหนึ่งก็ได้แต่ Gorilla Glass Gorilla Glass ก็การันตีมาแล้วว่าเขาป้องกันรอยขีดข่วนได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้มาดู interface กันดีกว่านะครับเอาด้านหน้าก่อน
ค่ะ
ตรงนี้จะมีเหมือนกับอ่ามีสี่ปุ่มนะครับเป็นแบบเหมือนกับเป็นปุ่มที่สำหรับ
มีสี่ปุ่ม ค่ะ
touch นะครับ ด้านซ้ายเป็นสี่เหลี่ยมสี่แผ่นแบบนี้ก็คือปุ่มคีย์ลัดทางเข้าเมนู
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าครับ แล้วก็
เป็นบ้านก็คือ home ใช่ไหมคะ
บ้านคือ Home ใช่ครับ แล้วตัว U-turn นั่นคือ
เอ่อ ไว้อ่านหน้าก่อน
ที่ถัดก่อนหน้านี้คือ revert อ่า
ใช่ค่ะ
forward กลับไป เอ้ยไม่ใช่ forward สิ reply ไปด้านหลังนะครับ
อืมค่ะ
กลับไป
แล้วก็ search
อันนี้เป็น search นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Motorola บนนี้แล้วก็เซ็นเซอร์สำหรับการพักหน้าจอเวลาเราใช้โทรศัพท์
อืมค่ะ อืม โทรศัพท์จะได้ประหยัดแบตเตอรี่ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นลำโพง
ใช่ ใช่ครับผม ถูกต้อง
อ่ะด้านนี้ค่ะพี่
นะครับ มาดูด้านนี้บ้างนะครับ
อืม
ด้านนี้มีสู่สองพอร์ตนะครับ
ค่ะ
พอร์ตแรกเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี
ยู เอส บี
สำหรับใช้
ชาร์จแบตเตอรี่
กับ sync เพื่อ sync กับพี
เอ่อ
ซี เพื่อลงรูปหรือว่าลงแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งจะเขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ
ค่ะ
นั่นก็คือ Micro
เอช ดี เอ็มไอ
เอช ดี เอ็มไอนั่นเองนะครับ ก็จะมีถ้าใช้เราจะมีสามารถต่อออกนอกที่เป็นจอ
จอทีวีได
ทีวีหรือ แอล้ซี ดี หรืออะไรก็ได้ที่ใช้
อื
พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอนะครับ
มค่ะ
ก็น่าสนใจครับตัวนี้
ข้างล่างไม่มีอะไร
ด้านล่างไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็น
อ่า
อ่าเป็นเป็นช่องสำหรับดึงเปิดออกมาเพื่อดูแบตถอดแบตเปลี่ยนแบตนั่นเอง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นคีย์ลัดสำหรับเป็นชัตเตอร์ใช่เข้าเข้าหมู่เข้าสู่โหมดแคมเมรานะครับ
แคมรา
ทั้งถ่ายวิดีโอแล้วก็ทั้ง
เอ่อ ถ่ายภาพธรรมดา
เป็นกล้องใช่ครับ
ค่ะอันนี้
แล้วก็ volume up down ครับ
อื
สองจุดนี้
ม
ด้านบนอ่าก็จะมีช่องสำหรับเสียบอ่า audio jack สามจุดห้า
ค่ะ
มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ปุ่ม power on รวมถึงสามารถ
พักหน้าจอ
กดเพื่อ ล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่อง
อ่าใช่เพื่อกดเพื่อปลดล็อกนะครับ
อ๋อล็อกเครื่อง ค่ะ
มาดูด้านหลังบ้าง
ขอด้านหลังค่ะ
นี่ ด้านหลังครับ กล้องมาแล้วราคาแพงมาก ไม่ใช่ราคานะครับ ความละเอียดกล้อง
เกือบจะเชื่อแล้วเนี่ย
เกือบจะเชื่อกล้องขนาด แปดล้านพิกเซลนะครับรองรับการถ่ายวิดีโอในระดับ
แปดล้านอือหือค่ะ
Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบพี
Full เอช ดี เลยเหรอคะโอ้โห
ใช่ครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ ระดับสูงสุดเลย หนึ่งพันแปดสิบ
อืมค่ะ
พีเลยนะครับ แล้วพร้อมมาพร้อมกับ แอล อี ดี Flash หรือ แอล อี ดี Flash มาด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Motorola บนนี้
ค่ะ
นะครับ พื้นผิวด้านหลังก็เป็นเหมือน
มี texture นิดนึง
ใช่ใช่เหมือนให้เราเหมือนกระชับจับมือง่ายๆ จับง่ายๆนะครับ
ค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนกับพอร์ตลำโพง
อันนี้ อ๋อ ลำโพง
ใช่
ก็คือมีลำโพงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
นะครับตัว speaker ถูกต้องครับ
อืม ค่ะ
โอเค เรามาดูข้างในกันก่อนดีกว่านะครับปฏิบัติการเป็น
ค่ะ
Android สองจุดสามจุดหก Gingerbread นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่นิยมใช้อยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งอสอบถามจากทาง
อืมค่ะ
Motorola เนี่ย สามารถอัปเกรดเจ้า ATRIX ทู เนี่ย เป็น Android เวอร์ชันสี่
อ๋อค่ะ
หรือ Ice Cream Sandwich ได้ รู้สึกประมาณต้นต้นปีหนึ่งนี่แหละครับ quarter หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
จะมีเฟิร์มแวร์หรือ ROM ที่สามารถอัปเกรดได้เลย
อืมค่ะ
นะครับรองรับในส่วนนั้นด้วย
ลองใช้นิดนึงแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันเร็วมากอะค่ะพี่เร็ว
เร็วไหม ลองดูก่อนใช่ครับ
คือกดปุ๊บปุ๊บมาปั๊บเลยทันที
มาดูที่หน้าส่วนของ interface ด้านหน้าก่อนดีกว่านะครับหน้าตาของ
ค่ะ
interface แบบนี้เราเรียกว่า Moto Blur ยู ไอ ลองแค่ลองลองลอง
อืมค่ะเป็น
touch มีจะมีกี่หน้าครับหนึ่ง สอง สามจะสังเกตว่าเหมือนแวบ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 ขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่าธีมหลักของ
เออ ค่ะ
ยู ไอ ก็คือมันจะค่อยๆเบลอแล้วชัด เบลอแล้วชัด
ค่ะ
ก็อาจจะ art art นิดนึงนะครับ อาจจะแบบคือบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะแต่
อืม จริงแต่เก้รู้สึกว่ามันเออมันดูเออมันสวยดีแล้วมันแบบ
มันวิงวิงมันวิงวิงบิงบลิงใช่ไหม
เออมันมีลูกเล่นมีอะไรให้เราแบบน่าตื่นเต้นอืมค่ะ
ใช่ใช่ครับ ก็สวยงามพอสมควรครับ ก็มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ Motorola ก็จะมีแอปพลิเคชันที่หน้าตาไม่ต่างกับ
ค่ะ
Android ทั่วๆไปสักเท่าไหร่
ทั่วไป
แต่ก็จะ
ค่ะ
แต่ก็จะมีอ่า ยู ไอ ก็เป็นเบลอเหมือนกันนะครับ ก็
อืม ค่ะ
ก็จะเอียงตาม
เอียงมา
คือออกแบบในโทนสวยงามมาละเป็นหลัก
แล้วเรา แล้วอย่างนี้เราจะเปลี่ยนได้ไหมคะให้เป็นแบบอย่างลูกเล่นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนขึ้นลงหรืออะไร
นะครับ ก็ได้ครับ Motorola มีเหมือนอ่า shortcut สำหรับการเข้าสู่แอปพลิเคชันที่สามารถดึงขึ้นมาไว้
อืมค่ะ ค่ะ
stand alone ได้เลย เช่นแอปอ่า Market ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเหมือน
ค่ะ
Market ปกติเราต้องเข้ามาที่ตัวไอคอนที่เป็นรูปกระเป๋า
ค่ะ
อ่าไม่ใช่กระเป๋าสิ เป็นถุง
อืมถุงค่ะ
Android แต่ว่า Motorola สามารถดึงขึ้นไปใส่ตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
ก็เข้าสู่ตัว Market ได้ทันที
ค่ะ
นะครับ โอเค เรามาดูความชัดของกล้องกันดีกว่า ว่ากล้องแปดล้านพิกเซลเนี่ย
ค่ะได้เลย
ของเจ้าตัวนี้จะประมาณไหนนะครับ มางั้นพี่ถ่ายน้องเก้ให้ดีกว่าครับ ถ่ายหน้าพี่
ได้ค่ะ
คนเขาจะเครียดกันหรือเปล่าแวบโอเคนะ
อืม
อ่า
ถ้าไม่สวยแสดงว่ากล้องไม่ดีนะคะ
นี่ครับ ชัดไหมน้องเก้
วิชาร์จวิเห็นถึงรูสิวเลยอะค่ะพี่เอ
ชัดป่ะ เป็นสิวใช่ป่ะ
อ
เออ ก็เข้า Photoshop เอาแล้วกันนะฮะ เอา Magic Wand เขี่ยออกไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาลองทดสอบกล้องที่เป็น Full เอช ดี กันบ้างดีกว่า ลองเป็นโหมดเป็นวิดีโอนะครับ format
ค่ะ
ขนาด Full เอช ดี แวบ
เก้ต้องขยับใช่ไหม
ใช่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 ลองดูลองดูลองดู
ขอต้อนรับเข้าสู่ OverclockZone ที วี ค่ะ กับเก้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ก็โอเคนะ เท่าที่ดู
อ่ะงั้นเราก็มาสวยเลยเลย <laughs> เออ
สวยเลยดีกว่าเนาะ โอเค สวยเลยแล้วกัน
โอเคค่ะพี่มันชัดทีเดียวนะคะอย่างงี้อืม
ใช่ครับ ถ้าจะให้ดูจากกล้องถ่ายวิดีโอนะครับเพราะความละเอียด
ค่ะ
หนึ่งพันแปดสิบ ทีนี้มีจุดเด่นของเจ้าตัวนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็คือมันมีพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
ก็สามารถต่อ
ก็คือสามารถแสดงผลออกจอใหญ่ได้ คือจอก็จะขยายเป็นเหมือนมือถือจอยักษ์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
อืม อืมค่ะ
น้องเก้ลองดูดีกว่า
อยากเห็นนะว่าภาพมันจะแบบว่า
เห็น เป็นยังไง
ขนาดไหน อืม เป็นยังไง
หลักๆคือเอาไว้ใช้เวลา present งานก็ได้นะ
เออ อย่างนี้เราก็ไม่ต้องหิ้วอะไรไปเยอะแยะ ไม่ต้องหิ้วโน้ตบุ๊กไม่ต้องอะไรแล้ว
ใช่ถ้าเราถ้าเราทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเราก็เซฟไว้ในนี้แล้วเราก็เปิดงานมันก็จะ
อืมค่ะ
work
อืม
เวลาไป present ดูดูชิคดีด้วย
แล้วถ้าเราต่อเน็ตต่ออะไรหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะเออดีจัง
ก็ได้ครับไม่มีปัญหาเปิดเว็บเบราว์เซอร์เปิดตรงนี้แล้วเวลาเราไม่นั่งมานั่งเพ่งอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่า
โอเค อันนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับเสียบต่อ Micro เอช
ไมโคร
ดี เอ็ม ไอ นะครับ โอเค
อืม
พอเสียบปุ๊บ ก็จะมีตัว widget ขึ้นมาให้เราเหมือนกับเป็น Mirror on Display นะครับ เดี๋ยวทีมงานรบกวนเปิด นั่นพี่นัทมาช่วยพอดี
ทีมงานที่น่ารักของเรา
พระเอกขี่ม้าขาวเลยนะครับ
คุณเอกราชนั่นเอง
เนกาล่านั่นเองนะครับ เห็นในเว็บบอร์ดเขาพูดถึงกันนะครับ
แล้วพี่เป็นอะไรอะคะ
ก็ ผมผมเป็นคนธรรมดานะครับ
อ๋อ
ไม่อะไรมาก
ไม่ใช่เฮียสรยุทธ์อะไรนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
แล้วน้องไบรท์ทำอะไรอยู่เนี่ย โอเค อ่ะ มาแล้วพอดีนะครับ
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
แสดงผล
อุ๊ย
นี่
มันไอ้นี่ได้ อุ๊ยสวย
ใช่คือ run rotate ได้ตามตามมือถือเลยนะครับ ก็เป็นอ่าตัวที่
ค่ะ
น่าจะ
ชัด
ใช้งานได้สวยพอสมควรนะเท่าที่ดู ก็คือ
ชัดในนี้ก็ชัดใน
แล้วตามตามนิ้วนะไม่มีการกระตุกสักเท่าไหร่นะครับ
เออ ค่ะ
ลองดูได้ไง
เป๊ะเลยอ่ะ
ใช่
โหเท่อ่ะ
เวฟ เคลียร์
ขอได้ปะ
ขอได้เปล่า ขออะไร ขอมือถือใช่ไหม
ขอเล่น <laughs> ไม่ใช่
ต้องไปซื้อเองนะครับ น้องเก้ทำงานเก็บเงินแล้วไปซื้อ
อืมค่ะ
นะคะ โอเค ก็ลองมาดู view file ก็สมมติเราใช้ presentation ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นจอใหญ่ๆ อย่าง projector ถ้ามี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ
อืมค่ะอืม ค่ะ
โอเค ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ
แบตเตอรี่
เออลืมบอกไป storage ของเจ้า ATRIX ทู เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณแปดกิกะไบต์
ค่ะ โอ้
ในเครื่องนะครับ แต่ว่าสามารถใส่
ค่ะ
เอ่อ micro เอส ดี ได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิก ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค โอเค ก็เดี๋ยวมาดูแบตกันดีกว่าครับ ขอปิดเครื่องนิดนึง
ทุกอย่างมันมีลูกเล่นสวยงามแบบว่าเรากดนู่นกดนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีภาพเคลื่อนไหวมีอะไรเออสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ แก๊ป อ่า
ค่ะ
แบตเตอรี่จะเป็นขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ ก็ใช้งาน
ค่ะ
ได้ คือก็หนึ่งวันเต็มๆแหละ
ประมาณ
ถ้าเราใช้งานทั่วๆไปนะครับ
อืมค่ะ
หนึ่งวันถึงสองวันเต็มได้สองวันเลย
ค่ะ ได้สองวันใช้เวลาชาร์จนานไหมคะ
ใช่ครับ แบต ก้อนใหญ่พอสมควรนะ เท่าที่ดูเห็นปะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาชาร์จนานไหมก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ
อืมค่ะ
นะฮะเพราะเป็นลิเธียมไอออน อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ
ค่ะ
หน้าตาของแบต โอเค ก็ประมาณนี้เจ้า ATRIX ทู นะครับ
ค่ะแล้ว
สำหรับ
น้ำหนักของมันล่ะคะพี่
ถ้ารวมเฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวไม่รวมที่ชาร์จเนาะ ใครพกมือถือเอาที่ชาร์จไปด้วยก็แล้วแต่อาจจะใช้
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราใช้
นะฮะ ใช่
ค่ะ
จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดกรัม
สี่สิบเจ็ด กรัม ก็ไม่ไม่หนักมากนะกำลังโอเค
ไม่หนักมาก
คิดว่าหนักไหมลองดู
ไม่หนักค่ะ เบาสวย
นะ
ขนาดก็โอเคนะคะ
ขนาดก็โอเค ใช่ครับใส่แคปเดส
พกใส่กระเป๋าพอดี
ได้ ครับ ก็เจ้าตัว Motorola ATRIX ทู ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลายคนคงน่าจะอยากเป็นเจ้าของอยากลองสัมผัสดู
อืมใช่ค่ะ
ยังไงก็ ก็ขอขอบคุณทาง เอส ไอ เอส Distribution นะครับ ที่ได้ส่ง Motorola ATRIX ทู ตัวนี้มาให้เราทดสอบแล้วก็เล่นกัน นะครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ